เมนูเที่ยงวันหยุดจ้า ตำป่าใส่เห็ดหูหนู ใส่แคบหมู พี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า น้องสาวหมักไก่ไว้เนาะค่ะ ปีกไก่นะคะ แล้วก็เอามาทอดในหม้อ ทอดไร้น้ำมันพี่น้อง แล้วก็สิตำบักหุ่งกินกับยามตอนเที่ยงแซ่บๆ มาจวดๆ นำกันเด้อค่ะ มื้อนี้อ้ายชัยเหวงมีงานวันเสาร์จ้า โทรบอกลาวแล้วว่าเลิกเร็วอยู่บ่ ถ้าเลิกเร็วให้ฟ้าวมากินตำบักหุ่งเนาะค่ะ ย้านกลับมาบ่ทันดอก พากันเฮ็ดกินก่อนโลด ย้านหิวบ่ต้องรอลาวว่าซั่น ก็เลยสิไปสั่งอาหารตามสั่งไว้ถ่าลาวเนาะค่ะ ตำบักหุ่งมื้อนี้สิเป็นตำบักหุ่งพะนะ โอ้ บ่แม่น ตำข้าวปุ้นมื้อนี้สิตำเป็นตำป่าจ้า พอดีมีเห็ดหูหนูอยู่ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็สิใส่ปูนา ใส่ใบผักหอมปี สูตรจวดจาดฟาดบึ้มคือเก่านี่แหละจ้ะทุกคน เส้นข้าวปุ้นที่ตำมื้อนี้ก็จะเป็นเส้นขนมจีนของกินนัวร์ครัวบ้านๆ ของเฮานี่แหละเด้อหญิง ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่เด้อค่ะทุกคน ผู้ใดสนใจก็ทักข้อความหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้เลย ผงชูรสอันนี้ตักถ่ายรูปซื่อๆ เด้อหญิง จุๆ อย่าเว้าไป บ่ได้ตักใส่ครกดอก <laughs> ข้าวปุ้นก็จะเป็นเส้นขนมจีนอบแห้งของเฮานี่แหละจ้าทุกคน ลวกออกมาแล้วสองห่อนะคะ ก็จะได้จุกๆ แบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อสี่ห่อแถมหนึ่งห่อ ซื้อแปดห่อแถมสองห่อ ซื้อครบ 300 แถมอีกสามห่อ แล้วก็จัดส่งฟรี โปรที่คุ้มที่สุดจะเป็นโปร 500 นะคะ แต่ว่าบ่มีบริการเก็บเงินปลายทาง ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า เส้นขนมจีนของเฮาจะเป็นเส้นน้อยๆ จ้า เพราะว่าเฮาสั่งแบบเส้นเล็กๆ เหนียวๆ นุ่มเด้งเลยเนาะค่ะ ฟีลจะเป็นเส้นแบบว่าเป็นแป้งสดนะจ๊ะหญิง เป็นเส้นบีบสด ลองเอาไปกินเบิ่งจ้า มันจะแตกต่างจากเส้นขนมจีนตลาดที่เป็นตะกร้าที่เพิ่นบีบสำเร็จไว้ให้เนาะค่ะ ทุกคนถ้าได้กินเส้นขนมจีนอบแห้งลวกกินสดๆ แบบนี้แล้วสิติดใจ ไปกินข้าวปุ้นอื่นบ่ได้เลยจ้า ตำบักหุ่งของเฮาเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องสาวนึ่งข้าวเหนียวติ๊บบักใหญ่จ้ะทุกคน แล้วก็สิมีหมกสมองหมู มีไก่ย่างนะคะ แล้วก็มีอุบไก่ แล้วก็หญิงเปิ้นซุปมะเขือใส่เห็ดขอนขาวนำจ้ะ หมกสมองหมูนี่ได้มาจากร้านซอย 95/1 นะคะ เป็นร้านคนเหนือ เพิ่นจะขายหมกสมองหมูนี่เป็นร้านประจำเลยจ้ะ ซุมฉันมักไปซื้อมากินแซ่บเด้อทุกคน ผู้ใดอยู่ใกล้แถวสุขุมวิทซอย 90 91 ก็ไปหาเลาะเบิ่งจ้า น่าจะรู้จักร้านอยู่เนาะหญิง อยู่หน้าร้านขายยานะคะพี่น้องค่ะ ตำบักหุ่งมื้อนี้กินยามตอนเที่ยงครบทีมเลยค่ะ กินกันสี่ซ่าห้าคน ขาดกะแต่อ้ายชัยเหวงเนาะทุกคน เป็นการกินข้าวเที่ยงที่แซ่บๆ หญิง เพราะว่ามันเป็นกับข้าวบ้านๆ อาหารอีสานของเฮา ผู้หนึ่งมีอันหนึ่ง ผู้หนึ่งมีอันหนึ่ง เอามาตุ้มมาโฮมกินกันแซ่บๆ เด้อค่ะทุกคนค่ะ มาต่อเรื่องมื้อวานนี้เนาะค่ะ ที่แจ้งพี่น้อง FC นะคะ ว่ามีคนดูดคลิปจากช่องเราไปลงช่องตัวเอง แล้วก็เปิดสร้างรายได้เนาะค่ะ เข้าไปคอมเมนต์บอกให้ลบหรือว่าให้ยกเลิก ให้ลบโพสต์ไป ก็ไม่ลบ ไม่ดำเนินการใดๆ นะคะ แล้วก็ลงโพสต์ใหม่ไปเรื่อยๆ ก็คือบ่ได้สนใจคอมเมนต์เฮา บ่รู้สิบอกกับคนแบบนี้จังใดเนาะหญิง ความคิดคนเฮามันบ่คือกันจ้ะทุกคน ในเมื่อคลิปนั้นไม่ใช่ของตัวเอง ก็ยังกล้าเอาไปลงช่องตัวเอง แล้วก็ชักชวนผู้ติดตามในช่องนะจ๊ะ มาคอมเมนต์ มาแบบนั้นแบบนี้ มาแซ่บๆ นำกัน มากินนำกัน ซึ่งมันไม่ใช่ผลงานของคุณน่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณทำนะ แค่ความจริงใจกับคนติดตามของตัวเองก็ยังบ่มีแล้วเนาะค่ะ ก็ฝากพี่น้อง FC เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เห็นโพสต์นะคะ ไปรายงานช่องให้หน่อยเนาะค่ะ ว่าเขาก๊อปคลิปของคนอื่นไปลง ส่วนเราก็จะดำเนินการตามกฎหมายในแบบของเฮาตามที่เขียนไว้หน้าคลิปนะคะ ฝ่าฝืนดูดคลิปเราไปหรือรูปภาพของเราไปโดยบ่ได้รับอนุญาตนะคะ ซึ่งไม่ใช่ช่องเพื่อนหรือญาติหรือพันธมิตรของเฮาที่เฮาให้รูปให้คลิปไป ฝ่าฝืนแล้วก็สิปรับ 50,000 นะคะ ทุกคน ก็จะดำเนินการตามนั้นแหละค่ะ เพราะว่าทั้งบอกไปทั้งแจ้งไปเขาก็ไม่ได้ติดต่อมา หรือว่าตั้งใจจะขอโทษหรือลบโพสต์ลบคลิปให้เฮาเนาะค่ะ เฮาก็ต้องดำเนินการต่อเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ หลังจากนี้ก็จะบอกได้แค่ว่ารับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น เพราะกับคนแบบนี้นะคะ คนที่มีความคิดมักง่าย แล้วก็บ่เห็นถึงความพยายามของคนอื่นที่เขาทำคลิปทำช่อง ที่เขาคิดคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์ที่บ่เบียดเบียนบ่เอาเปรียบไผ นะคะ แค่นี้ยังคิดไม่ได้หรือทำเองไม่ได้ คำขอโทษก็บ่มีความหมายจ้ะ ต้องปรับเงินเท่านั้นหญิง ถ้าไม่ทำแบบนี้ คนแบบนี้ก็สิบ่จื่อจ้ะทุกคนจ้ะ แล้วอีกอย่างนะทุกคน กว่าเขาจะทำคลิปทำช่องมาได้แต่ละอย่างปาดเหงื่อนะคะ หาคิดคอนเทนต์ออก แฮงหาเงินหาหยังซื้อแนวอยากแนวกินมาเฮ็ด มาตัด มาต่อ มาพากย์เสียง ทุกๆ อย่างล้วนมีต้นทุนทั้งนั้นเนาะทุกคน แล้วอีกอย่างมีต้นทุนมีแค่เงินมาสร้างสรรค์ผลงาน มันก็บ่ส่ำความพยายามที่กว่าเฮาสิปั้นช่องมามีผู้ติดตาม 200,000 300,000 นะทุกคน แล้วเขาน่ะก็ไม่ได้คิดเห็นใจผู้ติดตามเขาเลยนะ ผู้ติดตามช่องนี้ของเขาอะ 10,000 กว่าคนนะ เขายังไม่จริงใจกับคนดูเลยอะ แล้วพวกช่องอย่างนี้นะที่ไปดูดคลิป ก๊อปคลิปของคนอื่นมาลงช่องตัวเองเนี่ย บ่มีทางที่สิเติบโตหรือเจริญในหน้าที่การงานสายนี้ดอกค่ะ ความจริงใจและซื่อสัตย์กับคนดูยังไม่มีเลย อย่าหวังว่าช่องจะสร้างรายได้หรือเติบโตได้เลยเนาะค่ะทุกคนค่ะ ฝากไปกดรายงาน กดรีพอร์ต แล้วก็คอมเมนต์บอกเพิ่นให้ลบคลิปให้แหน่เด้อจ้ะ ฉันโพสต์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้แหละจ้ะทุกคน สิมีชื่อช่องมีข้อมูลอยู่เนาะค่ะทุกคน ฝากไปรายงานไปกดรีพอร์ตกันหลายๆ แหน่เด้อจ้ะ